สวัสดีครับ พบกับ Akechanachai Kaewsamrit ในช่อง YouTube Fan Page ครับผม วันนี้เราจะมานั่งคุยเรื่องนักมวย นะ แต่ก่อนอื่น เราต้องหา ต้องหาคนมาคุยด้วย คุยเรื่องนักมวย เราต้องหาคนมาคุยด้วยก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube Akechanachai Kaewsamrit และแฟนเพจกดแชร์ เราก็มี Instagram และ ไลน์ ด้วย แอดกันเข้ามาได้ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดี
เออ
สวัสดีครูก๊อฟด้วย เป็นไงเนี่ย ไม่เจอกันนาน อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหย
โอ้ สวัสดีครับ
มันต้องมาแล้วอย่างเงี้ย ฮะ
ของจริงนี่
ของแท้ของ
<laughs> นอนวันวันละประมาณยี่สิบแปดชั่วโมงครับผม
นอนวันละยี่สิบแปดชั่วโมงคืออะไร มันเลยวันแล้ว แนะนำชื่อก่อนอันดับแรกอะ
นั่นแหละ
เราไม่แนะนำชื่อให้ เอฟ ซี เราดูเลย
ก๊อฟไงชื่อในวงการก็หำป่อนไง
ครูก๊อฟ ครูก๊อฟชื่อจริงชื่ออะไร
เอ่อชื่อวุฒิชัยครับผม
วุฒิชัย ธรรมธร
ธรรมวัฒน์เฮ้ย
ธรรมวัฒน์ เอ้ย ใช่อ่ะ แมนยูครับ แมนยู คุยเรื่องมวยมาคุยเรื่องบอลทำไม
เออทางนู้น ครับทางไงบ้างเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะบ้าง
ทางนั้น
เป็นไงบ้าง
ทางนั้นมันก็คือทางนี้แหละ สบายดี คุคุยเรื่องมวยคุยเรื่องมวย
ไม่ผ่านง่ายหรอก
ชื่อมวยชื่ออะไรเนี่ย ฮะ
โอ้ยมวย มวย
เร็ว
มวยชกแต่อยู่ตามบ้านนอกชกสามสิบสี่สิบครั้ง
ๆชื่อ ชื่อชื่อ
มวยป่ามอด
What is your name?
ฟู้ดแลนด์ ฟู้ดแลนด์
ฟู้ดแลนด์ ค่ายไหน
ใกล้สอสมบัติครับผมสอสมบัติ
สอสมบัติตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ย สถานที่
โอ้ยอยู่นู่นหนองบัวลำพูนู่นน่ะ
หนองบัวลำพู โอ้ โอเค <laughs> ชกมวยมากี่ครั้งแล้ว
ผ่าน
<laughs>
มา สี่สิบห้าสิบนี่แหละมั้ง
ชกมวยมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ครั้งแล้ว แพ้ ชนะ
แพ้
จำ
แพ้อยู่ประมาณ ประมาณสิบครั้งอ่ะ
แพ้สิบครั้ง แพ้ใครบ้างอะ
โอ้จำไม่ได้แล้วสมัยนั้นไม่มีกล้องถ่ายรูป
นั่นไงนั่นไงอะไร อีกคนนึงอะอะไรที่ลงลงหนังสืออะชื่ออะไรนะ ชูวัฒนะชื่ออะไร
ไอ้
ที่อาจารย์ก๊อฟต่อยด้วยอะ
มันชนะดิเอ้ยเขาชนะดิ
ชื่ออะไร
เราแพ้
ชื่ออะไร
คือไอ้
อ้าว
ไฟล่าสุดนั่นน่ะ
ไฟล่าสุดของชีวิตเลยนะ <laughs>
ชื่อเขาชื่อ อะไรนะ
เขาชื่ออะไร
มาพิชิตศิษย์สองพี่น้อง
ใช่ปะ ใช่เปล่า
ใช่
ใช่เหรออ๋อ โอเคคุยเรื่องมวยโชว์เสื้อบอลทำไมเนี่ยฮะ แมนยูครับแมนยูครับแมนยู
คุย โอ้หน้าโทรมานี่ดูดิหน้าตาบวมนี่ยังไม่ได้ตื่นเลยเห็นไหมเนี่ย
ก็นัดแล้วนัดแล้วต้อง เรามาคุยเรื่องมวยโทรหานักมวยดิคอนเทนต์เราคุยเรื่องนักมวย โทรหานักมวย คุยเรื่องมวย ทำงานอยู่ไหน
คุยเรื่องมวยได้
เอาปัจจุบันเลยเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อ้าว
อยู่เซี่ยงไฮ้
อยู่เซี่ยงไฮ้
อยู่เซี่ยงไฮ้อยู่จีนเนี่ย ใช่แต่อยู่เขตไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
จีน มีขนมเซี่ยงไฮ้ไหม
หมีเพิ่งกินไปนะ
นะ
อืม
ทำอะไรอยู่สอนมวยอยู่เซี่ยงไฮ้เหรอ
ใช่
สอน
เออ
ฮะ <laughs>
<laughs>
อะไร
ว้าวก็สอนมวยนั่นแหละ
สอนมวยอยู่เซี่ยงไฮ้ สอนกับใคร
เอาเอาออกโทรทัศน์ไหมนี่เอาออกโทรทัศน์ไหมนี่
เขาออกโทรทัศน์ดิช่องดังนะเนี่ย ช่องใหญ่นะเนี่ย
เออจริงนะ
จริงเนี่ยคนดูสี่
ช่องใหญ่นะ
สี่คน
สี่คน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงเลยวันนี้ตัดต่อลงเลย ดัง
อืม
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่เซี่ยงไฮ้ อยู่ตรงไหนเซี่ยงไฮ้
ไม่รู้ดิ
เหรอ
อืมอยู่ในเมืองอะอยู่ในเมืองอ่ะ
อยู่ในเมืองด้วย หลังวัด
ห่างจากเจ้า สองโลอ่ะ <laughs> พูดถึงเรื่องมวยโอ้สมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับผม
ตามหนองบัวนะหนอง แก่นอุดรนะเนี่ยช่วงเนี้ยนะ
เป็นไง
บุญบั้งไฟนะโอ้โห้
โอ
มีมวยเกือบทุกวันนะเก็บมวยโคตรมันเลยนะ
อ๋อ เหรอนึกว่าไปดูหมอลำ
อืม โอ้
แซม
เราไม่ได้ดูหรอก ตอนนั้นน่ะ ตีมวยอย่างเดียวนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก
อ๋อ เอาคุยเลยดิ <laughs>
โอ้เอาใหม่เอาใหม่พรุ่งนี้โทรมาใหม่
เอานี่แหละสดๆรายการเราไม่มีตัดต่อคอนเทนต์ไม่ตัดต่อแล้วเอาอย่างนี้แหละลงนี้แหละช่องมัน มา อยู่
แป๊บโอ้เจ็บเจ็บ
ได้ข่าวมาว่าเคยอยู่พัทยานี่เด็กพัทยาป่ะเจ้าอ่ะ
เคยอยู่ดิ
เคยอยู่เมืองไหนอ่ะผมเคยอยู่พัทยานะครับผมเมืองเจ็ดนะผมอ่ะ
เอ้าใกล้กันเนี่ยอยู่เมืองหกนี่วัดธรรมรู้จักบ่
เหรอ เอาไม่ไม่ไม่เจอกันนะ
เออ
ผมไปอยู่มาสามปีไม่เจอกันนะ
คุณมันเดินสายต่อยบาร์เปล่าเลยไม่เจอกัน
ใช่ผมผมต่อยบาร์เบคเฟน
ผมไม่ได้ กัน
ถนนพระยาใต้
อืม
เทพเทพประสิทธิ์ก็เคยต่อย
วิ่งนี่นะ วิ่งนะตอนเช้านะ ตีห้านะวิ่งไปนู่น
วิ่งไปไหน
ตั้งแต่วัดธรรมเนะไปถึงหนอง
ถึงไหนนะ
เฮ้ยใช่ เริ่มจากวัดธรรมนะ
อ่า
วิ่ง ไปถึงเลยนะ สุดสุดเขตนู่นน่ะ
สุดเขตโอ้โห กี่โลนะสิบกว่าโลนะ
เขาเรียกอะไรอ่ะไป เรียบทางรถไฟอ่ะ
มันต้องไป
สุดเลยอ่ะ
นั่นมันจอมเทียนเลยนะ พัทยาไปจอมเทียนเลยนะ
สุดเลยสุดทางรถไฟอ่ะ
เหรอ สุดสุดเขตนี่ตอนนี้เป็นตลาดภาคสีสีน้ำแล้วตลาดภาคสีน้ำใช่เหรอ ตลาดสีน้ำภาค <laughs>
โอ้ มันจะ สุดเลยมันจะเป็นเลี้ยวซ้ายไปทางห้วยใหญ่อ่ะ
ห้วยใหญ่นะ
นั่นแหละสุด
อ๋อวัดห้วยใหญ่
ตามแยกอ่ะ
ตรงไปอ่างเก็บน้ำซากนอกอ่ะรู้จักซากนอกอ่ะ
แต่ทางอ่ะนะมันทางไม่
นะคนละทางเลย
รู้รู้รู้นั่นแหละทางนั้นแหละ
นั่นแหละ ป่ามันเยอะ
จะ ถึงนู่นหรอก
คุยเรื่องมวยไม่ได้คุยเรื่องประวัติ
อ่ามัน คุยได้ โอ้ เรื่องมวย
คุยเรื่องมวยเนี่ยเราก็ พูดไปเรื่อยเทพประสิทธิ์เราอยู่เทพประสิทธิ์มาต่อยต่อยกี่ครั้งแล้วเทพประสิทธิ์จังก็
จำไม่ได้เยอะดิ
เหรอ
อืม
อาชีพหลักอาชีพหลักทำอะไร
อาชีพหลักชกมวยนี่แหละ
ชกมวย อาชีพหลักชกมวยอาชีพรอง
อาชี ซ้อมมวยนั่นแหละอาชีพรองก็ซ้อมมวย
อาชีพรอง อาชีพรองซ้อมมวยอาชีพหลักชกมวยโอ้แจ่ม
อืม งานอดิเรกก็นอนกลางวันเนี่ย
งานเรียนนอนกลางวันด้วยไม่ไปเรียนเหรอเจ้าฮะ
แค่นั้นแหละ อยู่ ไปดิ
ไป
อืม ซ้อมมวยเสร็จก็ไปเรียนน่ะ
ชกมวยเสร็จก็ไปเรียนชกมวยเสร็จตีสองแล้วก็ไปเรียน
เออนั่นแหละไปเลย
<laughs> แล้วก็ไปตอนนั้นนะ
ไปเลยไม่ต้อง อืม โอ้
อะไรเนี่ยได้อะไรมันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยคอนเทนต์ไม่ผ่านต้องเจอตัวต่อตัวว่ะ
ครับ ไม่ได้อะไรจากฟู้ดแลนด์เลยฟู้ดแลนด์ ส สมบัติหรือว่า ก๊อฟฟูหำป่อน
อืม
ใช่
ใช่
ฉายาแฮชแท็กวัยยุ่นเหรอวัยยุ่นเซี่ยงไฮ้
วัยยุ่นนะวัยยุ่นนะโอ้ย
วัยยุ่นเซี่ยงไฮ้ คลิปดังมาจากอ่าแรปแรปอะไรนะ ร้องเพลงแรป
โรคประจำตัว
โรคประจำตัว ร้องให้ฟังสักท่อนนะ
เออ
หลับตาโลกนี้ คนละเพลง
ปิดตำนานจาชาติแม่ง
ปิดตำนานแล้วโดนลิขสิทธิ์บล็อกไปหมดแล้วคลิปเจ้า ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านง่ายหรอก
โอเค ตอนนี้ ก็จางคบอยู่เซี่ยงไฮ้นะกักตัว กักตัว กักตัวเหมือนกับผมเนี่ยผมก็กักตัว ได้ข่าวมาสามเดือน
เอ้า
นับไปเลยตั้งแต่เริ่มต้น พอถึงสามเดือนปั๊บก็ต่อไปอีกสี่เดือนประมาณนี้แหละ อย่าไปท้อมันนะ <laughs> โอเคฝากอะไรถึง เอฟ ซี ด้วยฝากอะไรถึงคนดูด้วยว่าไม่ได้เลยเลยจากคลิปนี้
ไม่ได้อะไรเลย อันนี้แค่ลองเนี่ยลองกล้องเฉยๆเอาใหม่พวกนี้เอาใหม่
ลอง คุยเรื่องนักมวยแล้ว ก็เราคุยกันล่ะ ใช่ปะ
เออไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้เลยนี่
ตกลงยังไง คุยเรื่องมวยนี่ <laughs> นั่งคุยกัน
คุยเรื่องมวย
ฝากด้วยโอเคเจ้าก็ ฝาก
ครับผม
ฝากติดตามให้เราอะ มีอะไรไหม
ฝากติดตาม เดี๋ยวแม่ก็ดูแม่เข้ามาดูเองอ่ะ
ฝากติดตามหมูปิ้งด้วยได้โฆษณาตรงนี้เลยแตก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 หมูปิ้งชื่อร้านเลย
เชื่อดิ ฝากติดตาม เม้งคอนหวันนะครับผมเนี่ย
ไม่ใช่ช่องเอกชนะชัยดิช่องนี้
เอ้า เอกชนะชัยเต้งเต้งเต้งเนี่ย
ไม่หมูปิ้งหมูปิ้งชื่อร้านเลยเดี๋ยวแฮชแท็กไปให้ มีชื่อร้านเนี่ย
หมูไฟ
หมูฝอย
ไม่มี
สร้างเพจดิสร้างเพจบอกให้แม่อาจารย์ก็สร้างเพจเลย
อืม ได้ได้
อ่า
สร้างให้ด้วย
สร้าง <laughs> สร้าง โอเคพักผ่อนขอบคุณมากวันนี้นั่งคุยกันไว้พบกัน อีพีหน้า
ครับผมสวัสดีครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาใหม่
ได้ได้พรุ่งนี้ใส่เสื้อเลย พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ตีสี่ป่ะ ตีสี่ป่ะ
นอน นอนไม่ไหว ตื่นเดี๋ยว
นอนอะไร
เดี๋ยวไปประชุมแล้วเดี๋ยวผมไปประชุมต่อ
ตีสี่
แค่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้
Subscribe
ยครับ เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ <laughs> ขาดดิ ขาดก่อน
ปิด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 ลูก
ปิดดิจาก็ปิดดิ
ปิดพร้อมกันป่ะ
หนึ่งสองสาม
นับ